สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Pany สาวลาวชาแนล ทุกคนจ๋าตอนนี้น้อง Pany อยู่ที่แม็คโครเนาะทุกคน น้อง Pany มาหาจักรตัดหญ้าให้อีพ่อ ก็คือว่าเพิ่นบอกน้อง Pany ว่าหาจักรตัดหญ้าให้แน่ เพราะว่าเพิ่นสิไปตัดหญ้าอยู่สวนเนาะ เพิ่นโทรมาหาน้อง Pany ได้สองสามมื้อแล้ว น้อง Pany ก็บ่มีเวลามาจักเทื่อ มื้อนี้ก็มีโอละมีเวลาและก็มีโอกาสเนาะทุกคน ก็เลยสิมาหาจักรตัดหญ้าให้พ่อเพิ่น แต่บ่ฮู้ว่าสิมียี่ห้อที่เพิ่นอยากได้บ่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิไปย่างเลาะเบิ่งเลยปะ เดี๋ยวเราสิเลาะเบิ่งก่อนเนาะทุกคนว่ามันมีหรือบ่มี ถ้าบ่มีก็ยันได้ไปหาบ่อนอื่นเนาะ เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งก่อน เลาะไปเลาะมาก็เห็นแต่โซนพัดลม โซนเครื่องเสียง โซนอิหยังเครื่องใช้ต่างๆเนาะทุกคนยังบ่เห็นเครื่องตัดหญ้าเลย ย่างมาโซนนี้ก็เป็นโซนหม้อน้ำร้อนเนาะทุกคน ย่างไปไสก็ยังบ่เห็นสงสัยบ่มีติอยู่นี่ บางทีเราก็สิได้ไปซื้อบ่อนใหม่เนาะทุกคน เพราะว่าอยู่นี่บ่มีเครื่องตัดหญ้า เนี่ยทุกคนสินค้าเขาก็ดีขนาดเนาะมี อันนี้มันสิเป็นเครื่องหยัง เครื่องเตาย่างบ่ เวลาเขาขายเตาย่างนี่ ขายปิ้งไก่ได้บ่นี่ มันเป็นเตาย่างว่ะทุกคน อ๋อ เตาย่าง เตาย่างระบบแก๊ส โอ้ ราคาสูงอยู่นะทุกคน สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทพู้นนะ แต่ว่ายี่ห้อมันดีเนาะทุกคน ใช้ขายไก่ย่างได้สะดวกเลย เพราะว่า เขาเฮ็ดมาดี เครื่องใช้เขาเนาะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นเตาอบ คิดฮอดอีแม่เด้เนาะ อยากให้เพิ่นมาเลือกสินค้านี่ทุกคน เพราะว่าเครื่องครัวนี่เพิ่นมักแรงเด้ทุกคน เครื่องครัวเครื่องใช้นี่เนาะ อันนี้เป็นอิหยัง เครื่องอบขนมปัง อันนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นบ่ มันเปิดกันจั่งใดอ๋อ เครื่องดูดฝุ่น ดูดฝุ่นอิตาลี เครื่องอบขนมปังเยอะแยะเลยเนาะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิไปเลาะอีกบ้านหนึ่งก่อนเนาะ ไปทุกคน สอสีอุปกรณ์เครื่องใช้เรือนเยอะแยะเลยเนาะ คิดฮอดน้องโบนาเด้ทุกคน ถ้าน้องเพิ่นได้มาเลาะนี่เพิ่นคือเสียนั้นขนาดเนาะ ไว้เอื้อยได้เงินก่อนเด้อเอื้อยสิซื้อไปต้อน <laughs> เดี๋ยวได้เงินก่อนจะซื้อไปต้อนน้องสาวเนาะทุกคน อะ ทุกคนเครื่องใช้เยอะแยะเลย ป้าทุกคนหม้อกระทะ กระทะแบบบ่ใช้น้ำมันเนาะทุกคนเนาะ หลายขนาดเลย คันแม่เพิ่นได้มาเลาะนี่เพิ่นคือสิเอาอยู่จักอันหนึ่งเนาะ <laughs> เพราะว่ามันไร้น้ำมัน อ๋อทุกคนน่าฮักขนาดเลย อันนี้มันสิเป็นถ้วยอิหยัง ถ้วยใส่พริกนะมั้งเนาะ อันนี้น่าสิเป็นแก้วที่อั่นเขาเจ้าตีส่งอิหยังทุกคน ส่งชาส่งหยังที่เขาเจ้าตีส่งขายเนาะทุกคนเนาะ อันนี้น่าสิใส่อันที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวหั้นเนาะทุกคน ใส่ก๋วยเตี๋ยวขาย ที่ซองเขาใส่น้ำส้มน้ำพริกเนาะ เบิ่งหม้อก่ะทุกคน โอ้ อันนี้เป็นหม้ออัน หม้ออัดแห้งความดัน อยากได้จักอันเนาะทุกคนเนาะ ราคาแพงอยู่สองร้อยเก้าสิบสอง บ่แม่นสองร้อย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แพงอยู่เนาะ อันนี้เป็นหม้อย่างหมูแม่นบ่ เครื่องของเยอะแยะขนาดทุกคน แฮ่งย่างแฮ่งออนซอนเนาะ ออนซอนบ้านเมืองเขาเครื่องหลายหลาย อันนี้โซนนี้สิเป็นเครื่องขายก๋วยเตี๋ยวเบิดเลยทุกคน อ๋อ มีแบบขายน้ำแข็งใสพร้อม ที่คั่นน้ำผลไม้ อ๋อ ที่คั่นน้ำผลไม้น้องปานี่คิดว่าอันที่เขาไปเฮ็ดน้ำแข็งใสอันทุกคน เพราะว่าเนี่ย เพราะว่ามันคือกันโพดเนาะ ที่จริงมันบ่แม่นอันที่อันเขาคั้นหมากไม้หมากส้มเนาะ เข้าใจผิด <laughs> ปะ เอ้า อันนี้เป็นถ้วยไม้วะ น่ารักแท้ ทุกคนน่าฮักแฮงถ้วยไม้เนี่ย น่าสิเขาใส่ถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เอาของกินใส่ถ่ายรูปสิคืออยู่ แต่ว่าทรงสวยขนาด น่าสิเป็นไม้สักเนาะเขาเจ้าเอามาเฮ็ด แนวนี้ล่ะทุกคนมาหาจักรตัดหญ้าก็บ่มีจักรตัดหญ้าก็สิหาเลาะแบบนี้ล่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแก้วเก็บความเย็นเนาะทุกคน ราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาททุกคน ราคาสูงอยู่แต่น่าสิเก็บเย็นได้ดีเนาะทุกคน เพราะว่านี่พลาสติกมันนี่ดีอะทุกคน อันนี้ก็มีที่ปิดอย่างดีแล้วเนาะทุกคน น่าสิเก็บได้ดีเลย โอ้โห มีเยอะแยะเลยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นอันถุงใส่กล่องข้าวเนาะทุกคนเนาะ ที่เขาเอากล่องข้าวใส่เป็นชั้นเป็นชั้นทางใน อ๋อ นี่ก็ อันนี้อันที่เก็บน้ำร้อนมันบ่ โอ้ยคักขนาดทุกคนนี่ มีหิ้วเวลาเราเดินทางไป ไปตั้งเต็นท์ไปหยังนอกสถานที่เนาะทุกคนนี่ พกพาไปได้ดีและได้นี่ทุกคนหิ้วไปมีที่พัดพร้อมนี่ สะดวกสบายขนาดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาเมียให้เพิ่นก่อน ถ้วยชามเครื่องใช้เยอะแยะเลย คิดฮอดอีแม่เนาะ เว้าแล้วก็เว้าอีก คิดฮอดเพิ่นให้เพิ่นมาเลาะเบิ่งเครื่องผ้าห่มทุกคนเยอะแยะเลย เสื่อนอน นุ่มขนาด อากาศหนาวนะทุกคนนอนนี่ เสื้อนุ่มๆนี่คือสิอุ่นดีป่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งโซนของกินก่อนเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิสิซื้อหรือบ่ซื้อ แต่ว่าไปเลาะกระเทินมาแล้วเนาะทุกคน บ่เห็นเครื่องตัดหญ้าน่าสิได้ไปซื้อบ่อนอื่น แต่ว่าเรากระเทินได้มาแล้วเราสิเลาะเลยเนาะทุกคน เลาะไปเบิ่งโซนของกิน เพราะว่าเข้ามาทางในนี่ค่ะ เครื่องของมีทุกอย่างเลยทุกคน เครื่องใช้ของกินอิหยังก็มีทุกอย่างเลยเนาะทุกคนเนาะ เป็นตาสะออนบ้านเขาอีหลีป่ะทุกคน ไปเลาะกัน
แมคโครกับอาหารทะเลคุณภาพแบรนด์มารีนโปร
ยังบ่ได้หยังเลยทุกคน ได้แต่กล่อง เอากล่องไปเก็บของ เอากล่องไปใส่ของเนาะ
ปลาทะเลนานาชนิด
ว่าสิไปเบิ่งโซนของกินยามใดก็บ่ได้ไปจักเทื่อ ไปแล้วเด้อบัดนี้ ไปทุกคน ไปอีหลีบัดนี้ <laughs> ถึงแล้วทุกคน ของกินเยอะแยะเลยเนาะ มีปลา มีผัก มีหมากไม้เต็มเยอะแยะไปหมดเลยเนาะทุกคน เพราะ เพราะว่าเรามาดึกแล้วทุกคน เขากำลังสิปิดแล้วมั้งนี่จักทุ่มแล้ว
ฝั่งโน้นหมูทุกคนเชฟมายังอ่ะยังเลย
ทุกคนเรามาเห็นโซนนั่น โซนของกินเนาะทุกคน นี่แล้วน้อง Pany มาเห็นเครื่องในต้มเนาะทุกคน ก็เลยอยากกินว่าสิเอาจักโลหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเอาถุงมาซักก่อน <laughs> ดึงยากเลย <laughs> เพราะว่าเลาะหายังบ่เห็นก็เลยเห็นต้มเครื่องในนี่ เดี๋ยวเราสิคีบเอาจักโลหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ซื้อตัวที่ต้มสุกเลยเนาะทุกคนเนาะ เอาเมื่อฮอดแล้วก็มีแต่ล้างแล้วก็อุ่นใหม่เลย เดี๋ยวล้างมือก่อนเนาะ จับอันนี้ก็มีบ่อนล้างมือพร้อมเนาะทุกคน ความสะอาดรักษาแซ่บ ราคาแปดสิบห้าพันทุกคน แปดสิบห้าบาท ทุกคนเมื่อกี้นี่น้องปานีลืมเนาะแปดสิบห้าบาท แต่ว่าน้องปานีหลงว่าแปดสิบห้าพันกีบว่าซั่น <laughs> หลงทุกคน คนรอบข้างเขาได้ยินเขาก็คือสิพากันหัวเนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวเราสิเลาะเบิ่งจักหน่อยนึงเขาก็สิกลับแล้วเนาะทุกคน เพราะว่ามาตั้งความคิดหาตั้งใจมาอั่นซื้อเครื่องตัดหญ้าทุกคน แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าบ่มีก็เลยซื้อเครื่องใช้กลับไปเนาะ เดี๋ยวเราสิไปหาเบิ่งบ่อนใหม่เอา แต่ว่าเป็นมื้อหน้าพู้นแหละ เพราะว่า <laughs> มื้อนี้ก็ดึกได้แล้ว ไปเดี๋ยวรอจักหน่อยนึงเราก็สิกลับเมือแล้วเนาะมาเบิ่งโซนนมนี่ก็มีแต่โตเป็นตาแซ่บเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องปานีสิซื้อไปหนึ่งกล่องเนาะทุกคน เอาไปเมียนกิน เดี๋ยวน้องปานีสิเลือกก่อนเด้อรสหยัง รสสตรอเบอรี่ก็เป็นตาแซ่บเนาะทุกคน อันนี้สิเป็น ซี พี เมจิ ซี พี เมจิ เดี๋ยวสิเอา ซี พี เมจิตัวสี เอาตัวสีนมนี่เนาะทุกคน <laughs> อันนี้มันสิออกสีช็อกโกแลต ได้แล้วหนึ่งกล่องทุกคน ป้าทุกคนพอแล้วเดี๋ยวบ่เดี๋ยวเงินบ่พอจ่ายเขาอืมทุกคน ปานอยู่ประเทศฝรั่งทุกคน เพราะว่าขนมปังเยอะแยะขนาดทุกคน อันนี้ก็เนี่ย ที่น้อง Pany เห็นเป็นแท่งแบบเนี้ยทุกคน ที่เห็นอยู่ในอันที่ฝรั่งเศสเขาเจ้าห่อกระดาษนะทุกคน เขาเจ้าก็ถือไว้แบบเนี้ยนะ คือกันเลย อันนี้ก็สิเป็นขนมปังที่เขาเจ้าเฮ็ดแซนด์วิชเฮ็ดอีหยังอะเนาะทุกคนเนาะ เยอะแยะไปหมดเลย ขนมเยอะแยะเลย มือกล้องถ่ายให้เบิ่งแหน่ขนมทุกคน ทุกสารทิศเลยเนาะ คิดฮอดน้องโบนาเลยทุกคน อันนี้น่าสิเป็นอีหยัง ขนมคุกอีหยังคุกกี้วะ โอ้ทุกคนเขาเจ้าอัดแบบ เขาเจ้าอัดแน่นกรอบขนาดเนาะ มันเป็นแบบกรอบกับอบกรอบแล้วทุกคน น่ากินขนาดเลย นี่เคปปัง อันนี้ขนมอะไร เตาซอ คุกกี้ทุกคนเป็นกระปุกเลยนะฮักแฮง หิวขนมคุกกี้ คุกกี้ราคา คุกกี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาททุกคน ต่อกระปุกหนึ่ง มันมีหลายอันเท่านั้นเนาะทุกคน มีหลายรสชาติ อันนี้สิเป็นรสชาติใบเตย รสชาติใบเตย อันนี้สิเป็นรสชาติกุ๊ก คุกกี้กาแฟ อันนี้น่าจะเป็นอหย่างอันนี้ ต้าซันเบอร์ละ <laughs> อ่านไทยบ่แข็งแรง <laughs> ว้าทุกคนน่าฮักขนาดเลย เป็นกล่องแบบ แทนอันเขาฮ้องว่าอีหยัง อีหยังแทนกล่องปิโตได้เลยเนาะทุกคน เพราะว่านี่มันเป็นกล่องเวลาเรากินเบิดเรามาใส่กับข้าวก็ได้ <laughs> น่าฮักแฮงทุกคน ทุกคน น้อง Pany เจอแล้วอันที่ขนม ที่อันขนมน้อง Pany ว่าคือฝรั่งเศสอะทุกคน นี่ ขนมปังบ้านน้อง Pany ก็แบบนี้แหละเนาะ แต่ว่ามันเป็นก้อนน้อยๆทุกคน แล้วก็นุ่มๆ แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นแบบก้อนใหญ่เหมือนขนมปังฝรั่งเศส สิซื้อขนมปังจักถุงหนึ่งก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวสิเลือกก่อนว่าเอาแบบใด ขนมปังก็มีหลายแบบอะทุกคน ราคาก็แตกต่างกันไปเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปกินเวลาหิวก็สิเอาออกมากินเลย โอ้ แบบนี้ก็ใหญ่ดีเนาะ ราคา สี่สิบหกบาท แต่ว่าใหญ่โพดน้อง Pany สิเอาชิ้นน้อยๆเอาเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ อันนี้ขนมปังหมูหยอง ขนมปังหมูหยองน้อง Pany จะเอาอันนี้แล้วเนาะ ราคาสี่สิบหกบาททุกคน แต่ว่าได้หลายก้อนอยู่เด้ ได้สองสี่ได้ห้าก้อน เดี๋ยวสิเอานี่แหละ นี่ทุกคน เดี๋ยวขอผ้าปิดปากออกแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ สินค้าเฮาได้ทุกคนน้อง Pany ซื้อมานี่นะ ได้กล่องกระดาษแล้วก็ขนมปังที่เฮาเลือกเมื่อกี้นี้เนาะทุกคนแล้วก็นี่ อันนี้สิเป็นอันลูกชิ้นนี่ต้มเครื่องในแล้วอันนี้ก็สิเป็นนมห้าอย่างเนาะทุกคนกล่องนี่ก็สิซื้อเอาไปใส่ของเนาะค่ะทุกคนเดี๋ยวสิจบคลิปแล้วเด้
สามร้อยแปดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์สองสี่ห้ารายการหกร้อยสิบสี่บาทสิบห้าตังค์
โอเคทุกคนจ๋าตอนนี้น้อง Pany กะสิกลับไปละเด้อ แล้วที่แรกนะว่าสิพากันมาซื้อจักรตัดหญ้าให้อีพ่อแต่ว่ามันบ่มีทุกคนก็เลยบ่ได้ซ้ำได้อย่างอื่นไปแทนเนาะทุกคน แต่ก็สิหาซื้อบ่อนใหม่เนาะทุกคนเนาะฟ้าทุกคนลมฝนมาแฮงแล้วเนาะที่แรกกะว่าสิตั้งใจมาซื้อข้างแน่แล้วเนาะทุกคนเพราะว่าพ่อเพิ่นก็โทรมาตั้งสองสามเทื่อแล้วแล้วก็บ่ได้ซื้อจักเทื่อแล้วบัดทีนี้มาซื้อแล้วมันบ่มีอยู่แม็คโครทุกคน ก็เลยว่าสิพาไปซื้อบ่อนใหม่ คลิปนี้กะมาซื้ออย่างหนึ่งแต่ได้อย่างหนึ่งไปแทนเนาะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเดี๋ยวสิกลับไปก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วก็ลมแรงขนาดเลยตอนนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย